เลหุยหุยเล เอา มาดีมาเด้อออกมาทางนอก น้ำมันหลาย ให้พี่น้อง <laughs> พามาหาหน่อไม้ <laughs> อยากกินแกงหน่อไม้ดูไหมช่วงนี้หน่อไม้อันนี้มันแกงแซ่บมันแหนงมันนะน้อยๆนะ แล้วสะเปียวก็มากินกินมันเป็นหอมๆนะ อันที่ว่าคลิปอันหาหน่อไม้เมื่อหันถ่ายลงนะโฆษณาบ่เข้า บ่ได้เงินจากบาท <laughs> อันอันเนี้ยก็ลงคลิปฟรีหน่อย ทำงานฟรีเลยมาแก้มือใหม่ให้พี่น้องมองเก่ามองเดิมเฮาหั่นแหละหน่อไม้น้ำมันหมูคือเก่านะไป สิพาเขาไปหาทางใน อืมน้ำเป็นแต่เย็นดีแท้เนาะ โดดตามจังหวะเด้ อืม จะเป็นขี้ร้ายเข้านาน <laughs> แหนงมานี่แหละเซฟ ทุบๆแล้วก็แกงโอ้ยถอดหมวกก่อน น้ำก็ ลงคลิปก็โฆษณาบ่เข้า ลงคลิปฟรี ที่ว่าโฆษณามันบ่เข้านะพี่น้องถ้าเปรียบไปเปลี่ยนแอปตัดต่อใหม่เนาะก็คือแอปอ่าของอัน YouTube นั่นแหละ เพิ่นให้แอปใหม่มาแล้วก็ตัดต่อแบบว่าอยู่ในอันของ อ่าช่องเลยนะ ตัดต่อลงสองคลิป <laughs> หาหน่อไม้กับแกงหน่อไม้ <laughs> บ่ได้โฆษณาจักอัน อันลงไปก็บ่ได้เงิน เลยสองคลิปนะลงคลิปฟรี ก็เลยเอ้าก็เลยบ่กล้าใช้มัน ย้านมันเป็นคือเก่าอีก เอายากแต่บ่กินแซ่บ น้ำหลายหลาย มองปลาข้อกินนั่นเบ็ดได้นี่ น้ำหลายๆนานี่ นี่ก็นาหนองของแท้เลย หนองอ้อมข้างอ้อมแอว หนองใหญ่พร้อมแล้วอันนี้ ป้าหน่อไม้สูงบ่ล่ะ เนี่ยไปเห็นแต่มันสูงทางเทิง พี่น้องเบิ่งน้ำ เลิกเท่าได้นี่นะ แต่เพียวอยากใส่มองดูแต่มันเลิกแต่เพียวลอยน้ำบ่เป็นเนาะย่าน <laughs> ลอยบ่เป็น ย่านมีอีแค่บ่ <laughs> ถ้าใส่มองในป่าปลาสูดปลากดเนี่ยโอ้ยคักขนาดนั้นนี่ กันเห็นเขาใส่จะได้แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องมองสามเซนครึ่งสี่เซนนั่น ใส่เลยในปลาใหญ่ แต่เพียวว่ามันจะเป็นน้ำแรงพอแล้วมันจะบ่เลิกแห้ง ถ้ายามนี่นั่นผู้แล้วรีบหัวผู้ใดนี่ แห้งลอยน้ำบ่เป็นอยู่ ใส่นี่ตัดไปตัดแบบว่าซิกแซกนะใส่ซิกแซกซิกแซกไป ว่า ได้แค่มองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไป ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย แกงหน่อไม้เนาะกินยำใดก็แซ่บยำหัน กินยำใดก็บ่มีเบียร์อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ลงมา ไหลเข้าไปอย่างเอออันนี้ก็มาเคาะมือ นี่ หักคันเฮาหักดูมันก็โป้งตลอด มาเพียวหาก็มาเอากัน อ้าวมันหยังเกาะแต่หัวค่อย แถวนี้หักดุมันก็เลยโป่งดุ งามครับคุณดีแซ่บเลยนี่ เก่ง ผู้ชม ก็ เลยล่ะโอ้สูงโพด ก็จองซ้ำ ทุเล ฮ่าฮ่าฮ่า หุยเล่หุยหุยเล่หุย โอ้ยเกาะบ่ได้ตัวนี้ มือเอาดีกว่า อืมแหนงจะเป็นอ่อน หักดุกระโปงดุ นี่นะพี่น้องอันก็จะบอกให้พี่พี่เอาใส่ถุงมือมันหนามเด้อพี่น้องเบิ่งในกล้องว่าบ่มีหนามเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งตัว มันหนามมันมันจะบ่ค่อยเห็นในในกล้องนะนี่นี่หนามมัน หนามเบิดมันเป็นหนามเบิดได้เนี่ยที่เบิ่งนั้นบ่เห็นได้หนาม อ่าต้องอัน ตาเปล่าเนาะจังเห็นในกล้องบ่เห็นนี่นี่อันนี้มันหนามเบิดเด้นี่แข็งแท้ได้คมแท้ได้หนามมันนี่นี่ อันนี้นะ มันมีหนามไผ่นี่บางคนบ่จักก็บ่ใส่ถุงมือแน่ซะเพียวใส่ถุงมือมันหนามมันเกาะแฮง เฮ็ดหยังบ่ได้เลยหนามมันเกาะถุงมือแต่เพียวเลยบ่ได้ใส่ หั้นนะเรื่องของเรื่องเพราะว่ามีคนเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นก็เป็นห่วงแต่เพิ่นบ่เห็นหนามมันมันหนามแต่เพียวจังเอาไม้เกาะเอา ถ้าบ่มีหนามก็บ่เอาไม้ดอก หนามมันหลายคม บาดมือแต่ละเทื่อนั้นเลือดออก เออเออเออ หมด ลงมา คาหนามเห็นบ่ อืม อ่อนคักหน่อไม้อ่อนถ้าอ่อนว่ะ แกงแซ่บๆหน่อไม้อันนี้ โอ้ยอันนี้ มีแต่หนามป้อนมือเข้าไปกับจวดใส่มือเราแล้วเนี่ย หนามคมแท้ มาเอาหน่อไม้นี่ยำใดมือซอยเบิด <laughs> บางคนมันบ่เห็นเนาะเบิ่งในกล้องก็คือว่าแล้วจะเพียวเบิ่งในกล้องตอนถ่ายออกไปนั้นบ่เห็นหนาม แต่อันจริงนะ หนามเด้ <laughs> ว้าเสียงหัก ม่วนแท้ ไผ่หน่อไม้ไผ่น้ำมันหมู มันจะคือกันกับหน่อไม้กระสะ แต่จะเพียวมักกินมันเป็นหอมๆ <laughs> น้ำก็คมๆนะต้องระวังเวลาหัก มันเบิ่ง เนี่ยคมทั้งคมทั้งแข็งน้ำ เอ้า บางทีมันบ่อยู่กลางกอมันก็เอาพอเอาง่ายอยู่ ถ้าอยู่กลางกอนะจะได้เกาะเอาหน่อไผ่อันนี้เขาว่านะมันมักออกกลางกอ ออกครึ่งกลางเฮ็ดให้คนกินยาก ตะลุยปุกลงมา ใส่เบิดละ พี่น้องกิ้วได้มองนี่มองอันที่ถึกงูตัวใหญ่ๆได้คันเบ็ดทะเบียวยังอยู่ อันมือหันทะเบียวบ่ได้เอาได้กลุ่มนี้มันมันอยู่นี่แหละทะเบียวเลยย่านมันมันหนีไปเอาถุงอื่นมึงแวะมาเอาวันนี้ป้ามันยาวเกือบบ่ทันหลายคัก สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย มาเอายำใดหลายยำหันไปต้มใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องเอ้ย ไว้พัดไว้หยังได้เบิดละ บุแกงกับพัดบุพัดกับแกง แกงกับต้มกินกับแจ่วกับจุก กับป่นกับแจ่ว แซ่บที่สุดเลย มันให้ได้นี่หน่อไม้นี่นะจับเนี่ยมันลื่นๆมันมันเลยพี่น้อง เบิ่งแต่ตาเปล่าเห็นต้องสัมผัสเนาะจับเนี่ยมื่นให้ได้นี่ เขาเลยที่มาของหน่อไม้น้ำมันหมูอะ มันมัน มันแห้ง ปรุงหรือยัง หรือยังบ่ทันปรุง พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็ถ่ายยากดอก เพราะว่าอันมันก่อไผ่มันแนมบ่เห็นฮอดหน่อไม้ <laughs> มันอันนั้น มันมีหนามหลายมุนเข้ายาก ถ่ายยากอันถ่ายอันหาหน่อไม้นี่ <laughs> มีแต่หนาม มึงดูดิกากสากอยู่หนามเบิดเลยนี่นี่นี่ นี่แม่นบ่เลยนี่หนามมัน แข็งแค่ไหนนี่หนามโคตรคมเลยนี่ จิ้มว่ามันเบ็ดอันเบ็ดเลยนี่แต่เบิ่งนี่กอบกอบปั๊บปั๊บปั๊บเลยนี่ ผาดจวดเลยเด้อนี่ ปาดโนนี่มันก็เอาบ่ได้ละ มันมักออกกลางกอฮู้ ออกกลางกอทำไมอันนี้ เฮ็ดให้คนกินยาก จะกินข้าเหรอ ยากหน่อยนะมนุษย์ <laughs> มันสิ นั่นบ่มันสิยากส่ำใดเดี๋ยวนี้ บ่สู้อีเจ้ยดอก ความสามารถล้วนๆ โอ้ย <laughs> เอาผู้ใดอีหลี <laughs> เฮ็ดหยังมันก็มีความลำบากลำบนหมดแหละเนาะพี่น้องเอ้ย คันบ่อยากลำบากก็พู้นแหละนอนอยู่เรือน <laughs> บ่ลำบากแท้อะนะ นี่ เฮ็ดงานบางอย่างก็ ลำบากกาย บางอย่างก็ลำบากใจ ทุกอย่างมันมีความลำบากเบิดแหละพี่น้อง บางอย่างสบาย กายแต่ลำบากใจ แต่อ่อนดีแท้เนาะ หนามนี่บ่เลียวบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย ป้อนมือเข้าไปก็จั่งรู้ว่าหนาม เกาะทันทีโลด เลหุยหุยเล เอา มาดีมาเด้อออกมาทางนอก หนามมันหลายมันเข้าไปบ่ได้ เออจังสั่นตัว เว้านอนสอนง่ายแน่ เว้านอนนำหน่อไม้นะเจ้าก็สิว่า นี่ อย่าจื้อ ของแท้ ข้าฝึกวิทยายุทธมา กว่าพันพันปีแล้ว โอ้โหขึ้นตะกลางกอ เอาละหลายละ ผม หัวยุ่งหัวฟูเว้ย ป่าตุ้มตำจุ้มจำอยู่พี่น้องเอ้ย ดูเบิ่งดูผลงานเฮา รั่วพุ่นว่าเป้ยมายามใดได้หลายยามนั้น โคตรหมานเนาะหากินหยังก็หมานสายหมานเนาะ สายหมานแล้วนี่บ่ฮู้จักบ่พี่น้อง บ่ขี้คร้านก็ได้กินเบิดละอันใดก็ได้ เฮาเน้นของธรรมชาติ <laughs> อายุจะได้ยืนยาวพันพันปี <laughs> ที่อยู่หยังดนนะบ่ บ่เบื่อโลกบ่อยู่ดนหลาย <laughs> คันว่าอันอายุยืนยาวเป็นพันๆปีคืออันหนังจีนเพิ่นน่ะอยู่เป็นพันปีก็ยังอันหน้าตาก็ยังหนุ่มยังสาวอยู่คือเก่าก็เป็นตาจักอยู่อยู่ดอกเนาะพี่น้องแบบนั้นได้ <laughs> ปาด พอดีแกงแซ่บ งามคักเด้นี่ เอามาปอกอยู่เฮือนคือเก่ามันแท้เด้อพี่น้อง จับแล้วมัน มันมึน เอาเก็บใส่ถุงคือเก่า ถูก กระถิน เบ้อแต่แนวเอานะใส่โสกินเกียงเนาะ ยังเอาเบิด เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าเนาะอันอันสายยาค่อยเนาะ อันถ้ามาหากินนะถ้าบ่ได้ก็บ่ยอมเมื่อนะ บ่ได้อันหนึ่งก็ต้องเอาอย่างหนึ่งนะบ่ยอมแพ้นะคนที่บ่ยอมแพ้ บ่ได้หนึ่งก็ต้องเอาอันหนึ่งพอได้มาแล้วนะพี่น้องเนาะบ่ให้เสียเที่ยวนะ ได้หยังก็เอา ไม่คนดุคนมันนะ เน้นหาบ่เน้นซื้อ